ปิด auto <laughs> กลัวหมดไม่ใช่หรอกคนดู ช่า แข็งโป๊กกับเกมอะ ดีนะจังหวะเมื่อกี้ ได้ขึ้นมาหนึ่งร้อยเอ้ยได้ขึ้นมาห้าสิบบาทได้ปะ สวย ที่แรกมันเหลือยี่สิบเอ็ดบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะ อุ้ยช็อตนี้ร้อยยี่สิบเลยเหรอ ได้อยู่นะครับผม มาดีคนดูแค่นั้นแหละร้อยสี่สิบบาทนะครับผมรางวัลก้อนโต มากับมาสวยๆกันเลยนะ เบ็ดสิบบาทเลยมีสองร้อยละ ค่อยๆขึ้นทีละนิดนะคนดู สวยอย่างนั้นแหละนะครับผม โบบานไปอีกรอบนะครับสามสิบหกบาทแล้วน้ำเต้าปื้มน้ำเต้า นะครับผมดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมบินบินน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่าจะรอดหรือเปล่าในทุนห้าสิบบาทนะครับผมก็ไปลุยกัน let's go นะครับผม ไปเลยละกันนะครับผมมาดูเปิดแรกมายังเงียบอยู่เปิดต่อมายังเงียบอยู่นะฮะท่านผู้ชมยังไง มีแค่ห้าสิบเบ็ดห้าวัดใจคนดูคิดว่าไงอะ ของจริงเลยปะล่ะ ของจริงเลยปะล่ะผมของจริงเลยปะล่ะคนดูมา โอ้โหขนลุกเลยสิบสี่บาทยังไงครับผม อือหือสองบาท ยังไงคนดูเฮ้ย เว้ย สวย ไหลไหมสวยอย่างนั้นเลยครับผม โอ้โหก็ก็กลัว ไอเราก็อุตส่าห์กดแบบว่า ปิด auto <laughs> กลัวหมดไม่ใช่หรอกคนดู ช่า แข็งโป๊กกับเกมอะ ดีนะจังหวะเมื่อกี้ ได้ขึ้นมาหนึ่งร้อยเอ้ยได้ขึ้นมาห้าสิบบาทได้ปะ สวย ที่แรกมันเหลือยี่สิบเอ็ดบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะ อุ้ยช็อตนี้ร้อยยี่สิบเลยเหรอ ได้อยู่นะครับผม มาดีคนดูแค่นั้นแหละร้อยสี่สิบบาทนะครับผมรางวัลก้อนโต มากับมาสวยๆกันเลยนะ เบ็ดสิบบาทเลยมีสองร้อยละ ค่อยๆขึ้นทีละนิดนะคนดู สวยอย่างนั้นเลยนะครับผม โบบานไปอีกรอบนะครับสามสิบหกบาทแล้วน้ำเต้าปื้มน้ำเต้า นะครับผมดู น้ำเต้าเน้นๆนะฮะก็ดูช็อตนี้นะครับผมมาดูโอ้โห โคตรชอบเลย นะครับผมสามร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าบาทนะครับผมมองยังเป็นเลขสี่วะเนี่ย <laughs> โอ้โห ห้าร้อยแล้วเบสสามสิบผมลงมาแล้วแหละ เป็นไงไม่แนะนำทำตามนะครับผมมาดู วัดใจวันนี้วัดใจมาวัดใจครับผมเบสสามสิบ แต่มันไม่ค่อยไหลอ่ะ โอ้ยยังไง free spin ขอสักตัว สักตัวมันต้องมา ไอ้ยายังไหลอยู่คนดูมา ได้ลุ้นครับวันโหมด อีกหนึ่งตัวอุ้ย สวยอยู่ดูเจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าปลาแถวสามมาน่าจะดีอ่ะ <laughs> สลับกันได้ปะ เวอร์ไปนะพวกนะฮะแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แปดร้อยหกสิบสองบาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับผมรางวัล ก้อนโตนะครับผมไม่ซูเปอร์นะฮะ สองพันเจ็ดสิบเจ็ดแล้วตอนนี้ เบสสี่สิบครับผมขึ้นทีละนิดทีละน้อยนะฮะคนดู ขึ้นทีละนิดทีละน้อยเบ็ดเยอะแตกน้อยอะไรอย่างงี้เหรอ <laughs> มาหนึ่งพันครับผมช็อตนี้ ได้อยู่นะฮะได้เยอะ อีกสักนิดก็จะเลิกแล้วนะครับผมเพราะว่ากำไรเน้นๆแล้ววันนี้ เน้นๆแล้ววันนี้กำไรก็ดู ดูดูแล้วดูแต่ละช็อตนะก็ดู โอ้โหเกินต้านเลยครับคนดู โอ้โห สวยๆครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทนะฮะคนดูนะครับผม ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับวินวินน้ำเต้าปูปลาก็ทำกำไรให้ได้เยอะมากนะครับผมวันนี้ก็คุ้มสุดๆนะครับผมก็ very good เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.